สวัสดีครับ FC แล้วก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้เอางานรุ่นเก่าๆมาฝากสำหรับ ช่างมือใหม่ที่ทำงานกัน สำหรับช่างเก่าๆก็ชินไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ oppo a5s อันนี้จะเก่าหน่อยปลดล็อกหน้าจอครับปิดเครื่องไป ก่อนอื่นเมื่อปิดเครื่องไปแล้วเรามาตั้งโปรแกรมขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถไว้ Data Factory Reset ได้ ใช้โปรแกรมเก่าๆครับ MRT 3.19 ไปที่ Oppo ก็เลือกไปที่ A5s นะครับ ง่ายๆตัวนี้ เสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรโปรแกรมนี้ทำงานโดยตรงอยู่แล้ว ครับกดไปที่ Format นะกด Start ไว้ หลังจากนั้นก็มาที่มือถือของเรานะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้นะครับ แล้วก็เสียบสาย USB เข้าไป โอเคนะครับ driver ทำงาน ก็ปล่อยมือได้ครับคนนี้ แล้วมารอดูนะครับที่หน้าจอโทรศัพท์ก็จะมีปฏิกิริยาเปลี่ยน มันจะขึ้นมาเป็นหน้าสีเขียวอย่างนี้ นะ เสร็จแล้ว ก็รอนะครับ รอสักพักจนกว่ามันจะดับไปตัวเครื่องเห็นไหมโปรแกรมจะทำงาน จะไม่มีแถบข้างล่างวิ่งนะครับ การปลดล็อกหน้าจอจะเป็นแบบนี้ของ oppo a5s อันนี้ก็จบงานไปแล้วนะครับ ก็รอเครื่องติดขึ้นมาเอง โดยที่เรายังไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครับ ไอ้ตัวนี้ อันนี้ผมปิดโปรแกรมไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย เห็นไหม มันจะทำงานโดยระบบโปรแกรมเอง เครื่องจะติดขึ้นมาเองนะครับ ไม่ได้เปิด หลังจากเครื่องติดมาแล้ว คราวนี้เรามารอกัน จนกว่าเครื่องมันจะบูตเข้าหน้าปกตินะครับ อันนี้ก็คือตัว driver มันเชื่อมต่อกับ นะครับตอนสุดท้าย อันนี้มารอกันสักพักหนึ่งมันเป็นการรีเซ็ตเครื่องโดยการใช้โปรแกรม MRT 3.19 นะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ก็คงจะยุ่งยาก หลังจากนั้นเครื่องของเรานะครับก็จะไปติดที่ FRP วิธีการนะครับให้ไปที่ตัวโทรฉุกเฉิน ไปที่โทรฉุกเฉินเสร็จแล้วกดดอกจัน #813# แล้วตัวนี้มันจะดีดไปเองนะครับอย่างเงี้ยแล้วกดไป แล้วก็จะเข้าหน้าปกติ แค่นี้ครับจบงานครับส่งงานลูกค้าได้ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาฝากกันแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ